สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขึ้น Standard FMA กันนะฮะ ก็มีคนถามว่า อ่า Standard ลง J ได้ไหม ลงได้ แต่ต้องถ้าใครที่ อ่า Standard เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า Standard เนี่ย มันจะมีแบบว่า อ่า บางร้านเนี่ย เขาก็จะไม่กำหนดความยาว แต่จะแค่กำหนดความกว้าง แต่ถ้าคุณจะไปลง J ครับ ก็คุณต้องหดความยาวลงมาให้พอดีกับตัวกล่องวัดรถนะครับ อ่า แล้ว Standard ลง J ได้ อัพ ก็แค่อัพมอเตอร์ หรือใครจะใช้ Light Dash เหมือนเดิมก็ได้ หรือใครจะอัพไปเป็น อ่า อะไรนะ Hyper Dash Power Dash ได้เลย เล่นได้ แต่ J มาลง Standard ไม่ได้ ถ้าโครงตัด หรือมีชิ้นส่วนกันชน หรือ body ตัดออกมา นั่นคือลง Standard ไม่ได้ แต่ Standard ลง J ได้ ไม่งงเนาะ โอเค เข้าเรื่อง อันนี้ก็เหมือนเดิมใส่ลูกปืนล้อนะครับ แล้วก็ล้อก็เหมือนเดิม ล้อเจาะ เจาะทะลุเลยนะฮะ เพิ่ม เพิ่มเติมในวันนี้คือเราจะทำการใส่แหวนรอง แหวนรองโลนะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็ทำการใส่กับตัวลูกปืนล้อ แหวนรองโลใส่ไว้ทำไม ก็เอาง่ายๆก็คือนึกถึงตัวโลอลูนะครับ ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็วันนี้จะใช้ชุดเฟืองนะฮะ เฟืองคาร์บอนนะครับ ล้อไอเฟืองที่จะใช้ก็คือเฟืองเหลืองเหมือนเดิมนะฮะ ใส่เข้าไปเลย ทีนี้ เราจะมาพูดถึง ตัว ค้ำโล ซึ่งตัวค้ำโลนี้เราจะใช้แหวนรอง roller นะฮะ กล้องซูมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ ประมาณนี้ ก็คือแหวนรองโลเนี่ย มันจะไป ย้ำในส่วนของตัว เฟืองนะครับ เฟืองดำ ต้องบอกก่อนว่าใส่ยากนิดนึงนะฮะ เรียบร้อย ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ ล้อกัน ล้อนี่สังเกตให้ดีนะครับ ตัวใบพัดมันจะยากนิดหน่อยตรงที่ว่า ตัวมันจะหันไปด้านไหนก็ต้องดูนะฮะ สมมติว่าอันเนี้ย มันเป็นตัวนอกอยู่ด้านใน ฉะนั้นถ้าเราจะใส่ตรงข้ามกัน อันเนี้ยล้อเนี่ยใส่ไม่ได้ เพราะว่ามัน มันหันไปด้านนอก ถ้าล้อด้านในก็น่าจะเป็นอันนี้นะฮะ พอใส่กลับด้านมันก็จะหันหน้าเข้าหาในทิศทางเดียวกันนะครับ อ่า เพื่อความสวย โอเค ก่อนใส่ ล้อ อย่าลืมใส่แหวนรองโลนะครับ ไอ้พวกล้อเจาะนี้ไม่ยากอะไรฮะ เพราะว่ามันไม่ต้องมานั่งแบบวัดตัวเข้าแกนที่ว่าตัวเหลี่ยมๆ เหลี่ยมๆด้านแกนในนะ เพราะว่ามันเหลามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แค่ยัดเข้าไปได้เลย ประมาณนี้ ไอตอนใส่นี่ต้องให้เหลือที่นิดนึงให้มันพอขยับได้นะฮะ เพราะว่าถ้าแน่นเกินไปเวลาเหมือนแบบคล้ายๆว่าอะไรอ่ะ อ่า ไม่มีจุดเหวี่ยงปะ ก็คือเหมือนจะไม่มีจุดแบบว่า อ่า เขาเรียก ผมก็ ผมก็เรียกไม่ถูกเนาะ คล้ายๆเหมือนแบบเป็นจุด อ่า ความลื่นของการเข้าโค้งป่ะ อันนี้ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่ามันจะทำให้ช่วยแบบว่า ถ้าล้อแน่นไปเนี่ย เวลาความเร็วมันจะฝืดลงนะฮะ เวลาเข้าโค้งนะครับ ทุกอย่างของรถ mini four wheel คือถ้าเกิดว่า ใครใส่ใจรายละเอียดมากก็มีสิทธิ์ชนะเยอะขึ้นนะฮะ อย่างแกนล้อนี่ อันนี้ต้องบอกเลยแกนไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับ สังเกตว่าล้อซ้ายมีความเบี้ยวนิดนึงนะฮะ มีการสั่นเล็กน้อยนะครับ ล้อที่ดีก็คือต้องเป็นล้อที่ตรงนะฮะ แกนต้องตรง ก็คือถ้าคุณจะทำรถจริงๆอ่ะ คุณต้องเอานะ แกนจากอะไหล่แต่งไม่ได้เบี้ยวทุกอัน ไม่ได้ตรงทุกอันนะฮะ คุณจะต้องแบบว่า หาที่มันตรงที่สุดนะฮะ เพื่อเอามาใช้นะครับ โอเค พูดมากไปละ ต่อเลย อ่า ต่อด้วย ต่อด้วยล้ออีกข้าง ล้ออีกข้างก็ต้อง ถ้าใครใช้ล้อใบพัดก็ต้องดูดีๆนะครับ ว่าข้างมันหันถูกไหมฮะ อย่างอันเนี้ยหันไม่ถูกแล้ว คุณจะต้องไปใส่ ถ้าอยากให้มันหันถูกคือคุณจะต้องไปใส่ด้านนี้แทนนะครับ นี่นะฮะ อันนี้มันก็จะเป็นด้านเดียวกันแล้ว ไปไหนวะ อ่ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมคือแหวนรองโล ชุดนี้จะเปลืองแหวนรองโลมากเลยนะครับ จุดนี้หยุด stop stop เลย ทำอะไร ใส่ตัวค้ำ นะครับ ตัวค้ำ ด้านหลังใส่ แหวนรองหนึ่งอัน ใครมีแหนบแนะนำให้ใช้แหนบนะฮะ มันจะง่ายขึ้นเยอะชีวิต ใส่บูท บูทไป เลื่อนล้อขึ้นมานิดนึง ใส่ เฟือง ไปไหนละอ๋อโอเค อืม เรียบร้อยนะครับ ใส่แหวน ใส่ล้อ หันทิศให้ตรง ทั้งสองด้าน เวลาหันทิศให้ตรงเนี่ย ดูตรงซี่ ซี่นี้เลย ดูตรงซี่นี้เลย มันจะได้กะถูกว่าควรจะใส่ ถ้าเกิดว่าไปหันด้านตัวแกน แกนเนี่ยให้มันตรงกันเนี่ยไม่ยาก แต่ถ้าหันเป็นซี่ยังไงก็ได้ ยังไงก็ตรง คือสไตล์ผมเวลาแต่งรถเนี่ย รู้สึกว่าเวลาล้อมันไม่ตรงกันเนี่ย ล้อมันเบี้ยวอะ คล้ายๆว่าตัวซี่ล้อมันไม่ balance ซ้ายขวาเนี่ย ผมก็รู้สึกแบบว่าหงุดหงิดนิดนึง อืม ผมอาจจะเป็นสายรถสวยก็ได้ ไม่ค่อย ไม่ ไม่ใช่สายแบบรถต้องชนะตลอดเวลาอย่างเงี้ย แต่ถ้าชนะสวย แต่ถ้าชนะด้วยสวยด้วยก็เจ๋งเลย นี่นะครับ ให้มันขยับได้นิดนึงนะฮะ โอเค ต่อด้วยใส่เพลาคลับ อันนี้ก็ต่อความ balance ปึ๊ก ยัดเข้าไป โอเค กดไว้ กันพลาด กันเพลาเลื่อนแล้วแบบล้อเลื่อนตามนะฮะ อ่า ใส่สวิตช์ สวิตช์เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวที่ยื่นใหญ่สุดเนี่ย คือตัวดัน ดันสะพานไฟนะครับ อย่าไปสลับกันนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวเปิดปิดนะครับแล้วจากนั้นเราก็ทำการใส่สะพานไฟ แล้วก็ปิด ผลึกด้านหลังไปเรียบร้อย เหลือด้านหน้า ด้านหน้าเวลาเราใส่ อ่า ใส่มอเตอร์ก่อน ใส่มอเตอร์ ใส่ที่ครอบ แล้วก็ อันนี้พวกมอเตอร์หัวเดียวอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าวิธียึดเฟืองก็คือใส่แหวนรองนะครับ ใต้ตัวลูกปืนเฟืองนะฮะ เอ โอ หกสองศูนย์ นะครับ แล้วมันจะทำยังไงมันก็จะแบบว่าไม่ให้ อ่า ตัวเฟืองมันมีความเคลื่อนนะฮะ เฟืองเคลื่อนก็คือแรงรถ จำง่ายๆง่ายๆแค่นั้นแหละ เหมือนรองเท้าที่ไม่หลวมเวลาใส่วิ่งนะครับ ก็คือ วิ่งไปมันก็จะแบบวิ่งไม่เต็มที่นั่นแหละฮะ ใส่ฝาครอบ อ่า อันนี้มีทริคเล็กน้อยในการปิดตัวครอบเฟืองนะฮะ ก็คือเราจะต้องดันตัวไอ้แหวนรองโลไว้ไปด้านในสุด เพราะอะไร เพราะว่าตัวเนี้ย มันก็จะตัวด้านฝาเนี้ยมันก็จะไปดันแหวนรองโลอีกทีนะฮะ ประมาณนี้ ทีนี้ตัว ทีนี้พอมันดันกันเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ย ตัวเฟืองตรงเนี้ย มันก็จะแบบขยับได้น้อยลงนะฮะ แต่ถ้าใครอยากจะให้มันไม่ขยับเลยก็อาจจะต้องใส่แหวนรองโลตัวใหญ่นะครับ แหวน เอ้ย แหวนรองน็อตตัวใหญ่นะฮะ ยัดเข้าไปอีกทีนะฮะ ตัวนี้นะฮะ อันนี้ผมขอไม่ใส่ไปละกัน เพราะว่าอยากให้มันขยับขึ้นนิดนึง ให้มันมีอิสระนิดนึงนะฮะในการขยับ อันนี้ก็ใส่กันตามปกติเลย โอเค ขั้นตอนสุดท้าย ปิดผลึก จริงๆ น่าจะทำ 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 Easy Lock เนาะ เพราะว่าเออ แต่ยัง แต่ต่อให้ไม่ทำ Easy Lock มันก็ล็อกแน่นอยู่พอสมควรนะสำหรับโครง เอฟ เอ็ม เอ นะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะสำหรับขั้นตอนแรก set up ใส่เฟืองใส่ล้อใส่โครงเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปต่อไปก็อย่างที่น่าจะเป็นการใส่กันชนนะฮะ set up กันชน ใส่ตำแหน่งกันชนให้เรียบร้อย โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ